เฮ้ย หวัดดี หวัดดีตัวกูในอีก1 เดือนข้างหน้า กูไม่รู้ว่าตอนนั้นมึงมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะ แต่ว่าตอนนี้กูแม่ง สภาพกูนี่แบบว่าโคตรน่าสงสารเลยก็ว่าใช่ คือถ้าเกิดมึงยังดูคลิปนี้อยู่แสดงว่ามึงยังไม่ตายใช่ไหม <laughs> ตัวกูในอีก1 เดือนข้างหน้า คือตอนนี้นี่ จะพูดอะไรวะ กูก็ไม่รู้ดิว่าตัวกูใน1 เดือนข้างหน้าจะแบบเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ตัวกูตอนนี้คือ กูแบบเป็นคนที่แบบมึงดูหน้ากูดิเห็นไหม เหี้ยแม่งหน้ากูแม่งแบบ ยังไงวะ เหี้ยหมาแม่งไม่แดกไอ้สัส คือจะบอกกับมึงว่าตอนนี้กูก็ยังโสดนะ กูไม่รู้ว่าตอนผ่านไป1 เดือนแล้วอะมึงยังโสดป่ะ โสดไหม ตอบกูได้นะ คอมเมนต์บอกกูเลย ไม่ก็ตอบอย่างเดียวก็ได้เหี้ย คือกูตั้งความหวังไว้อีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ย YouTube ของกูน่ะ ก็คือของมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย ต้องมีผู้ติดตามอย่างต่ำนะ 100 คน 1 เดือนมึงไหวเปล่า ไม่ไหวก็ไม่ใช่กูแล้วนะไอ้เหี้ย ถ้าผู้ติดตามมึงไม่ถึงอ่ะ มึงก็ วันหนึ่งอ่ะ มึงห้ามเล่นเน็ตวันหนึ่ง มึงห้ามจับโทรศัพท์วันหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า ลงโทษแบบหนักๆเนี่ย 3 วันนะ ทำไม่ได้ด้วยล่ะไอ้เหี้ย เข้าใจอะ ทำไม่ได้เดี๋ยวตัวกูในอดีตจะไปเก็บมึงในตัวกูในอนาคต อย่าลืมนะ คืออะไรวะ 1 เดือนข้างหน้าเนี่ยมึงเปลี่ยนไปขนาดไหนวะ ถ่ายรูปมาให้กูดูด้วยนะ <laughs> กูก็อยากจะเขียนเหมือนกันว่าตัวกูในอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นสำคัญคือ มึงอย่าลืมนะว่าภายในตอนเนี้ย ตอนที่กูอัดคลิปเนี่ย ผู้ติดตามในเฟซ ไม่ใช่ดิ ผู้ติดตามใน YouTube กูมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคน เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ถ้าขึ้นเดี๋ยวมึงก็เห็นเองแหละ ใช่ แต่แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญซะหน่อย เหี้ยแม่งเหมือนฝนจะตก แต่ช่างแม่งมันไปก่อน คือประเด็นสำคัญที่กูจะบอกมึงก็คือ กูก็ไม่รู้จะบอกอะไรอะนะ แต่จะบอกกับมึงว่า มึงต้องมีผู้ติดตาม 100 คน วันนี้วันที่ 31 สิงหา ไอ้เหี้ย เดือนหน้ามีอยู่ปะนะ 31 กันยา งั้นเอาเป็นวันที่ 1 ตุลาแล้วกัน มึงก็มาดูคลิปนี้ซะ จำไว้นะ 1 เดือนเต็มๆ อ่ะ มึงต้อง มี ช่อง YouTube ของมึงอ่ะ ต้องมีผู้ติดตาม อย่างต่ำนะ 100 คน เข้าใจป่ะ กูไม่รู้หรอกมึงจะต้องทำด้วยวิธีการยังไงอ่ะ แต่มึงต้องมีผู้ติดตาม ไอ้เหี้ยนก มึงอยากโดนกูยิงหรือไงวะ ไอ้สัตว์ เวลากูอัดคลิปดิพวกมึงแม่ง เวลากูแบบอยู่เฉยๆ พวกมึงไม่ขันไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว กูอัดคลิปดิพวกมึงต้องมาขันต้องมาเหี้ยอะไรแล้ววะ ไอ้เหี้ยไก่ มึงอยากโดนกูเชือดไหมไอ้สัตว์ <laughs> ปล่อยมันไปก่อน คือกูจะบอกมึงว่า ได้ยินนะ กูก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน กูจะพูดอะไรวะ เออ ใช่ กูจะบอกกับมึงว่า มึง ไอ้เหี้ยไก่พ่อมึงตายไอ้สัตว์ ไม่ใช่พ่อมึงก็ตายไปแล้วเดี๋ยววะ <laughs> โดนกูเชือดไป มึงเดือดร้อนอ่ะ ที่โดนกูเชือดอ่ะ มึงเดือดร้อนที่พ่อมึงโดนกูเชือด ให้มึงอยากจะโดนลาด ไอ้เหี้ยพวกมึงอะไรกันนักหนาเนี่ยพวกไก่ เฮ้ย มึงดูตัวกูในตอนนี้นี่ ตัวมึงตอนนี้เป็นไงบ้างวะ ตัวมึงในอนาคตอะไรเป็นยังไงบ้างไอ้เหี้ย แต่ตัวกูในตอนนี้อะ ก็คือตัวกูในอนาคตอะมึงเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ของกูอะคือ มึงดูหน้าตากูแบบ เหี้ยรับแม่งไม่ได้อะ กูว่าวันหนึ่งกูต้องหล่อให้ได้เลย คือ กูจะไม่ได้พูดอะไรมากมายเกี่ยวกับอะไรหรอกนะ แต่กูจะบอกกับมึงว่า ไอ้เหี้ยไก่พ่อมึงตายอะสัตว์ อะไรวะ แจ้งเตือนที่อะไร ช่างแม่งมันไปก่อน คือ ตัวกู มึงมาดูกูทีหลังเนี่ย มึงเขินกูเปล่าวะ เอาจริงตอนกูอัดคลิปนี่กูก็ยังเขินตัวเองอยู่เลยนะเนี่ย กูยังไม่แน่ใจแล้วว่าจะเอาคลิปลงไปใน YouTube หรือเปล่า ไอสัตว์พวกมึงใจเย็นอย่าเพิ่งแจ้งเตือนอะไรกันมากมาย คือแบบ ตัวกู คือมึงอะ ห้ามท้อนะเว้ย ท้อได้แต่ห้ามถอย ไม่ใช่ดิ ถอยได้ครับ แต่อย่าถอยไกลไอ้เหี้ย คือ เรามาตั้งเป้าหมายกันดีกว่า มึงต้องมีผู้ติดตาม 100 คนภายใน1 เดือนนะ เข้าใจเปล่า เข้าใจนะ ทำไม่ได้ด้วย กูเชื่อว่าตอนนี้มึงน่าจะมีผู้ติดตามถึงแล้วละมั้ง ใช่เปล่า เพราะว่าตัวกูตอนนี้ก็ทำไปมากแล้วนะ ผู้ติดตามเจ็ดคน ฝากอีก 93 คนที่เหลือแล้วกัน <laughs> ไปตามหามาซะ กูหามึงก็แล้วเจ็ดคน พยายามเข้าล่ะ แล้วก็ อย่าลืมทำคลิปบอกตัวเองในอีก 1 ปี ไม่ได้ 6 เดือนข้างหน้าเลยล่ะ อย่าลืมนะไอ้สัตว์ กูจะจำมึงไว้ อย่าลืมทำคลิปให้ตัวเองในอีก 6 เดือนข้างหน้าด้วยนะ ก็แค่นี้นะ บาย <laughs> ไอ้เหี้ย ถ้ามึงมีความรู้สึกยังไงก็บอกตัวเอง บอกตัวกูในอดีตก็ได้ หรือจะบอกตัวกูในอนาคตก็ได้ แล้วแต่มึงเลย ในตอนกูในอนาคตอะ ไอ้เหี้ย กูว่ามึงต้องเข้าใจอะ ถึงแม้คนดูแม่งจะไม่เข้าใจก็ตามเถอะนะ บาย แค่นี้แหละ เจอกันใหม่ ไม่เจอแน่นอน ถ้ามึงอยากเจอกูก็กลับมาดูคลิปกูวนคลิปเดิมมาแหละไอ้เหี้ย เข้าใจนะ เข้าใจ